ในการพัฒนาการศึกษาแม้ว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะได้มุ่งดำเนินการเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้คนไทยได้รับการศึกษาโดยทั่วหน้า แต่ความจริงปรากฏว่ายังมีคนบางกลุ่มที่ถูกจำกัดให้ไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเหมาะสม นั่นก็คือคนตาบอด ซึ่งถือว่าเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องเผชิญกับสภาพของผู้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกับบุคคลทั่วไป ขาดความพร้อมในการช่วยเหลือตนเอง ต้องตกเป็นภาระแก่ครอบครัวและผู้อื่นตลอดมา มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ตระหนักดีถึงสถานการณ์ปัญหาเหล่านี้ จึงมีภารกิจมุ่งดำเนินงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดมาอย่างต่อเนื่อง เน้นการส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็นได้เข้าถึงโอกาสด้านการศึกษา โดยเรียนร่วมกับเด็กปกติตั้งแต่ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจนกระทั่งถึงระดับมหาวิทยาลัย
โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมา นะครับ เรา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ ระดับ อนุบาล 1 2 3 นะครับ แล้วก็ ระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 นะครับ ในการเรียนการสอนอยู่ภายในโรงเรียนของเรานั้นนะครับ เราจะมีการ เตรียมความพร้อม นะครับ ในเรื่องของการอ่านเขียนอักษรเบรล ครับการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน นะครับ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการที่จะ ศึกษาหาความรู้ในระดับที่สูงขึ้น นะครับเมื่อนักเรียนมีการเตรียมความพร้อม นะครับ ใครที่พร้อมที่จะออกไปเรียนร่วมกับนักเรียนตาดีที่อยู่ข้างนอก ทางโรงเรียนของเราก็จะส่งเสริมนะครับ ให้นักเรียนนั้นได้มีโอกาส ไปเรียนร่วมกับนักเรียนตาดีข้างนอก
การศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาคน โดยเฉพาะคนที่พิการทางสายตา ซึ่งมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดเราให้ความสำคัญ แล้วก็จัดการศึกษาในรูปแบบให้นักเรียนพิการทางสายตาไปเรียนร่วมในโรงเรียนทั่วไป เรียนร่วมถือว่ามีความจำเป็นนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เด็กๆได้เรียนรู้และก็ใช้ชีวิตร่วมกับนักเรียนปกติ ตั้งแต่ที่ เขาอายุยังน้อยๆอยู่จะทำให้เขาปรับตัวได้รวดเร็วขึ้น
การเรียนร่วมหรือการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม เป็นแนวคิดในการจัดการศึกษาที่โรงเรียนต้องจัดการศึกษาให้กับเด็กทุกคน ทั้งเด็กปกติและเด็กที่มีความบกพร่อง หรือเด็กตาบอดอยู่ในชั้นเรียนเดียวกัน ด้วยการคำนึงถึงความแตกต่างของเด็กเป็นรายคน
ในหน้าที่ครูเสริมวิชาการนะคะ จะต้องดูแลเด็กตาบอดที่เข้าไปเรียน ร่วมกับนักเรียนปกติในห้องเรียนค่ะ ทุกวิชาที่นักเรียนตาบอดเราเรียนมา หากมีปัญหา หรือไม่เข้าใจในวิชาที่ครูนั้นๆสอน ก็จะต้องกลับมาหาครูเสริมวิชาการที่จะต้องเพิ่มเติมซ่อมเสริมในวิชานั้นๆค่ะ เพื่อให้เขาจะได้เรียนรู้ทันกับเด็กในห้องเรียนค่ะ
ดังนั้นโรงเรียนจึงจำเป็นต้องจัดให้มีสภาพแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อการเรียน หลักสูตรที่เอื้อต่อการเรียนของเด็กตาบอด เพื่อขจัดอุปสรรคในการเรียน และเกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างเด็กปกติและเด็กตาบอด
โรงเรียนบ้านภูเขาลาดมีนักเรียนอยู่แล้ว 174 คน ซึ่งการจัดการเรียนการสอนนั้น เราก็ให้โอกาสสำหรับคนตาบอด เพื่อที่เขาจะได้ดำรงชีวิตเท่าเทียมกับคนตาดีนะครับ การศึกษานั้นจะเป็นการศึกษาที่ได้ต่อเนื่องไปถึงระดับมัธยมศึกษา และก็ไปถึงระดับอุดมศึกษา เพื่อที่จะให้เขาได้ประกอบอาชีพในการดำรงชีวิต เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระต่อสังคมต่อไปครับ
เป้าหมายสำคัญของการจัดให้เด็กตาบอดได้เรียนร่วมหรือการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม คือให้เด็กได้สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน สามารถตอบสนองความต้องการในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันระหว่างเด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็นกับเด็กปกติ
โรงเรียนโคราชพิทยาคมนะคะจัดการเรียนร่วมให้กับเด็กพิการเรียนร่วมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนที่มีปัญหาทางด้านการมองเห็นนะคะก็มีความใกล้ชิดกับเด็กปกติของเรา อยู่ที่นี่ค่อนข้างจะมีความสุขนะคะเขาได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเพื่อนๆนักเรียน เท่าที่สังเกตเด็กพิการเรียนร่วมเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนค่อนข้างสูงนะคะ ก็เป็นแบบอย่างกับนักเรียนปกติของเราได้ เด็กเขาจบการศึกษาตามเกณฑ์นะคะในเวลาที่กำหนดไม่มีเด็กพิการเรียนร่วมที่จบการศึกษาไม่พร้อมเพื่อน อันนี้คืออันนึงที่ผอ.ชื่นชมนะคะ
การจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมเพื่อเพิ่มโอกาสแก่คนตาบอดให้สามารถเข้าสู่สิทธิประโยชน์ทุกด้านของคนพิการ จึงยังคงเป็นภาระหลักของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดที่จะต้องดำเนินงานนี้ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง